สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมก็จะหว่านข้าวนะครับตอนนี้เพื่อนได้กำลังชักร่อง นะครับกำลังชักร่องน้ำอยู่ นะครับนู่น นี่ครับ กำลังชักร่องน้ำอยู่ ก็อาจจะสายๆสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับหรือช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่า คนหว่านเขาติดอีก2เจ้าอยู่ นะครับ นี่ครับต้อมก็ระบายน้ำมาก่อนเพราะเมื่อวานฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักเลยอ่ะก็เลยว่าเดี๋ยวระบายให้แห้งไปเลยไงหน้าเทือกไม่แห้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ตก นะครับหว่านพร้อมกับเจ้านู้นเลยเจ้านู้นก็หว่านวันนี้ วันเดียวกันเลยแต่ของเขาน่าจะหว่านก่อนต้อมน่าจะหว่านที่หลัง นะครับส่วนข้าวปลูก นะครับที่จะได้หว่านนี่ก็เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับว่างอกดีไหมนะครับใช้พันธุ์ไหนบ้างนะครับต้อมใช้อยู่ประมาณ 3,000 นะส่วนแจัสมินนี่น่าจะได้เก็บเอาไว้หน้าบ้าน นะครับน่าจะเอาไว้ลูกหนึ่งหน้าบ้านนะครับอันนี้ก็แปลงใหญ่เนี่ย ปกติต้อมเอา5ลูกนะครับหว่านนะ ก็อาจจะเป็นหอมฟุ้งผสมกับตองหนึ่งนะครับอาจจะแบ่งสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เอาลงมาอันนี้ด้วยตองหนึ่ง นะครับซีเนี่ยน่าจะอันล่าง2อันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมจะหว่านเนี่ย หนึ่งอย่างคืออยากจะรู้ด้วยนะครับว่าสายพันธุ์ที่ต้อมอยากจะได้มาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเม็ดใหญ่เม็ดยาวขนาดไหน ให้ผลผลิตดีหรือเปล่านะครับในฤดูกาลนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วทำฤดูกาลนี้จะโดนฝน นะครับเรื่องน้ำนี่ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะตั้งแต่นี้ไปนะครับเพราะว่าของต้อม ตอนแรกต้อมหมักไว้นี่ต้อมหมักยา หมักสารย่อยสลายฟางข้าวด้วยนะครับแล้วก็ย่ำแล้วก็นี่มารูดแล้วก็จะหว่านวันนี้แล้วนะครับก็ได้ประมาณ 7-10 วันนี่แหละแต่ปกติแล้วนะครับถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหน หมักพวกข้าวดีดเนี่ยก็ต้องประมาณ10 วันถึงจะดี จะย่อยดีมากเลยนะครับอันนี้ก็เพื่อนชักร่อง เดี๋ยวสายๆบ่ายๆน่าจะได้หว่านเดี๋ยวต้อมจะทำคลิปข้าวอีกทีนึงว่างอกดีไหมเมื่อเช้าไปดูแล้วงอกละ เริ่มงอกดีพอดีแหละครับเที่ยงๆก็น่าจะยาว นี่ครับ7 ไร่นะครับใช้9ลูก3ถังนิดๆประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเผื่อเวลาข้าวมันไม่ค่อยงอกแล้วก็พวกนกมากินด้วย นี่ครับ เนียนๆเลย นะครับบ่ายๆน่าจะได้หว่านเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็เขาเริ่มทำกันหมดแล้วนะครับต้อมทำที่หลังเขาก็ อย่างว่าเนาะน้ำเรื่องน้ำด้วยแล้วก็อีกอย่างไม่ได้พักเลยทำทั้งปีเลยข้าวต้อมอ่ะ ตรงนี้เขาเพิ่งจะมาทำเนี่ย ต้อมทำถี่กว่า ก็เดี๋ยวพอดีแหละน้ำแห้งก็รอเที่ยงรอบ่ายก็แห้งพอดีเลยหว่านก็กำลังดี นะครับก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมาอัปเดตก่อนนะครับจะหว่านข้าววันนี้แล้วก็ชักร่องแล้วเนี่ยครับกำลังชักร่องเลย นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับหรือเข้าไปใน สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า เหมือนต้อมเหมือนกันนะครับได้นำคลิปมานะครับโปรโมทนะครับก็ได้นำยาของลุงมาใช้ทุกรอบเลยก็ใช้ดีทั้งฮอร์โมนนะครับก็ช่วยไปเป็นกำลังใจช่องใหม่ด้วยเนาะสาวน้อยเกษตรนะครับตอง8นะครับยังไงก็ถ้าจะติดต่อลุงเลยก็โทร 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ